สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพฤหัสที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาทองคำสปอตเมื่อวานปรับตัวลดลงต่อเนื่องเป็นวันที่สาม ถึงแม้ว่าในช่วงกลางคืนจะมีการปรับตัวขึ้นเข้าใกล้ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ ซึ่งก็เป็นผลจากที่สหรัฐประกาศตัวเลขอัตราเงินเฟ้อดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า พี พี ไอ เดือนธันวาคมเพิ่มขึ้น หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าที่ประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายปี แล้วก็ลดลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าที่อาจประเมินว่าจะลดลง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายเดือน ทำให้ตลาดก็ประเมินว่าเฟดน่าจะชะลอการ ขึ้นอัตราดอกเบี้ย ประกอบกับตัวเลขยอดค้าปลีกเดือนธันวาคมก็ลดลง หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ออกมาแย่กว่าที่ประเมินไว้นะตรงนี้ส่งสัญญาณว่า เศรษฐกิจอเมริกาอาจจะชะลอตัวลงนะคะ ก็แต่ว่าหลังจากนั้นปรากฏว่า ราคาทองคำก็ปรับตัวลดลงมีแรงเทขายเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งก็เป็นผลจากที่ เจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องทิศทางอัตราดอกเบี้ย โดยประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์และสาขาคลิฟแลนด์ บอกว่าเฟดควรจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยให้อยู่ระดับเหนือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อฉุดเงินเฟ้อให้สู่ระดับเป้าหมาย แล้วก็ประธานเฟดสาขาฟิลาเดลเฟียก็บอกว่าเฟดควรจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกหลายครั้งในปีนี้นะคะทำให้ราคาทองคำปิดตลาดเมื่อคืน หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ดอลลาร์ ลดลง สี่ ดอลลาร์ค่ะ สำหรับประเด็นที่ต้องติดตามในคืนนี้เป็นตัวเลขข้อมูลเศรษฐกิจของอเมริกาจะประกาศข้อมูลออกมาช่วง สองทุ่มครึ่ง สี่ ตัวนะคะ ตัวแรกก็คือจำนวนผู้ขอรับการว่างงานตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น เก้าพัน รายเป็น สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ราย ดัชนีภาคการผลิตฟิลาเดลเฟีย เดือนธันวาคมตลาดประเมินว่าน่าจะออกมา ติดลบ สิบจุดเก้า จุดนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าดีกว่าเดือนก่อนที่ติดลบ สิบสามจุดแปด อีกสองตัวนะคะ การก่อสร้างแล้วก็การเริ่มสร้างบ้านนะคะ ที่ให้ความสำคัญน่าจะเป็นจำนวนผู้ขอรับการว่างงานแล้วก็ดัชนีภาคการผลิตของเฟดสาขาฟิลาเดลเฟียค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำประเมินว่าอาจจะเคลื่อนไหวลักษณะที่เป็น ไซด์เวย์นะคะ เคลื่อนไหวในกรอบอาจจะประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะคะ ก็ให้แนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ หรือตรงนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ ส่วนแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งเมื่อวานเปลี่ยนแปลงถึงสี่ครั้ง แล้วก็ขายออกช่วงเย็น สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ลดลง หนึ่งร้อย บาทค่ะ ทองแท่งจะให้แนวรับ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท แนวต้าน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ สามหมื่น บาทถ้วนค่ะ ส่วน กลยุทธ์การลงทุนนะคะ แนะนำว่าก็มีอยู่นะคะ ถ้าเห็นทองขึ้นก็คงต้องทยอยขายทำกำไรออกไปนะคะ เดี๋ยว สัปดาห์หน้าก็ตลาดการเงินของจีนปิดทำการแล้วนะคะ ทั้งสัปดาห์เลย เนื่องจากเป็นเทศกาลตรุษจีนของเขานะคะ อาจจะเป็นสัปดาห์ที่เรียกว่า Golden Week นะคะ แรงซื้อทองคำจากจีนน่าจะลดลง ส่วนท่านที่จะซื้อรอบใหม่นะคะ ลักษณะถ้าเป็นเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยอาจจะดูประมาณ หนึ่งพัน แปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ แล้วก็จุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนท่านที่ อยากที่จะซื้อต้นทุนต่ำๆอาจจะรอดูก่อนก็ได้นะคะ ส่วนเงินบาทนะคะ เมื่อวานเคลื่อนไหวผันผวนทีเดียวนะคะก็ถือว่าเคลื่อนไหวในกรอบที่กว้างๆทีเดียว แล้วก็ปิดตลาดเนี่ยอาจจะแข็งค่าขึ้นเล็กน้อย หก สตางค์นะคะ ปิด ต่ำกว่า สามสิบสาม บาทนะคะ อยู่ที่ สามสิบสองบาทเก้าสิบสาม สตางค์ วันนี้มองว่าทิศทางเงินบาทน่าจะอ่อนค่าลงหลังจากที่เงินดอลลาร์กลับมาแข็งค่าขึ้น เงินบาทแนวรับให้ไว้ สามสิบสองบาทหกสิบ สตางค์ แล้วก็แนวต้าน สามสิบสามบาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ